ค่ะจริงๆก็อยากให้จดจำทุกๆแมตช์เลยเพราะว่ามันเป็น1ปีที่เหลือที่แบบสำคัญมากๆสำหรับตัวหนูค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์ในทุกๆแมตช์การแข่งขันเลยค่ะก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถมากๆความยากมันคือทุกคนจ้องจะล้มแชมป์อย่างหนูค่ะทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
นี่จะเป็นเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดหญิงมือหนึ่งของโลกรุ่น 49 กิโลกรัม หลังจากเธอประกาศยืนยันจะวางมือจากการเป็นจอมเตะทีมชาติไทย หลังโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในช่วงกลางปีหน้า ดังนั้นเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หังโจวครั้งนี้จึงเป็นครั้งสุดท้ายของจอมเตะที่ปัจจุบันเพิ่งอายุครบ 26 ปีไปเมื่อ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานับเป็นเวลายาวนานเกือบ 10 ปีที่แฟนกีฬาชาวไทยคุ้นหูกับชื่อน้องเทนนิส หลังจากเธอก้าวขึ้นมาคว้าเหรียญทองแดงได้ในการแข่งขันเอเชียนเกม 2014 ที่อินชอน ซึ่งนับเป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดของเธอสู่สายตาแฟนกีฬาชาวไทยอย่างแท้จริง แต่สำหรับเทนนิสแล้วเหรียญทองแดงที่อินชอนไม่ใช่สิ่งที่เธอพอใจ โดยเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าเสียดายที่พลาดท่าต่อหลินวันติงจากไต้หวันในรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์ 4-5 ซึ่งเธอมองว่าเธอกดดันมากเกินไปจนส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในแมตช์นั้น แม้แฟนๆชาวไทยจะมองว่าเธอคือฮีโร่ที่คว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกมได้สำเร็จ แต่สำหรับเธอแล้วมันเป็นความเจ็บใจ และเทนนิสก็ได้ใช้ความเจ็บใจกับประสบการณ์ในครั้งนั้นผลักดันตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งอีกหนึ่งปีต่อมา เธอก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จในศึกเทควันโดชิงแชมป์โลกที่รัสเซียในปี 2015 การคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ทำให้เธอตั้งเป้าไปถึงเหรียญทองในโอลิมปิกเกม 2016 ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่งเทนนิสขยับน้ำหนักไปแข่งขันในพิกัดน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง หลังจากลงแข่งในพิกัดไม่เกิน 46 กิโลกรัมมาตลอดทั้งปี 2014 แต่เส้นทางทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายดายเหมือนกับในความคิดและเทนนิสต้องมาผิดหวังอีกครั้งไม่ต่างจากเมื่อปี 2014 หลังจากเธอพลาดท่าในช่วง 4 วินาทีสุดท้ายให้กับคิมโซฮุย คู่แข่งจากเกาหลีใต้ทำให้พ่ายไป 5-6 ในการแข่งขันรอบที่ 2 ทำให้ต้องหล่นไปเล่นในรอบชิงเหรียญทองแดง และอดได้เหรียญทองในโอลิมปิกสมัยแรก แม้จะพลาดเหรียญทอง แต่หลังจากนั้นเทนนิสก็สวมฟอร์มเก่งทั้ง 2 แมตช์ในรอบชิงเหรียญทองแดง ก่อนจะเอาชนะอิเซล มัสฮาเรส บาติดาส คู่แข่งจากเม็กซิโกด้วยคะแนน 15-3 ส่งผลให้พาณิภัคคว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิก 2016 รุ่น 49 กิโลกรัมมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเทนนิสก็สร้างชื่อในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง ปี 2017 เธอคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่ไต้หวันปี 2018 เธอคว้าเหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกมที่จาการ์ตาปาเลมบังประเทศอินโดนีเซีย พาณิภัคกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆ เพราะเหรียญทองที่เอเชียนเกมที่อินโดนีเซียเมื่อราว 5 ปีก่อน ถือเป็นหนึ่งในเหรียญทองที่เธอได้มาอย่างขาดลอยที่สุด โดยตลอดทัวร์นาเมนต์นี้เธอเอาชนะคู่แข่งด้วยช่องว่างน้อยที่สุดก็ยังมากถึง 5 คะแนน โดยแต้มที่ขาดลอยที่สุดเกิดขึ้นในรอบ 16 คนสุดท้าย หลังเทนนิสไล่เตะฮุงยูทิงจากไต้หวันไปด้วยสกอร์ถึง 26-1 การคว้าแชมป์เอเชียนเกม 2028 ยิ่งเป็นการเติมเต็มความมั่นใจให้กับพาณิภัคคว้าแชมป์ได้อีกหลายรายการหลังจากนั้น ทั้งแชมป์ World Grand Slam ในปี 2018 และ 2019 ต่อด้วยแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลกในปี 2019 ที่อิตาลี รวมไปถึงการคว้าเหรียญทองในศึกเทควันโดชิงแชมป์โลก 2019 ที่ประเทศอังกฤษด้วย ทั้งหมดล้วนแต่สร้างความมั่นใจให้กับเทนนิสก่อนเข้าสู่มหกรรมโอลิมปิกเกม 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่สุดท้ายกว่าเทนนิสจะได้ลงแข่งขันก็ต้องรอไปจนถึงปี 2021 เนื่องจากมีการระบาดของโควิด -19 ทำให้การแข่งขันโอลิมปิกโตเกียวต้องเลื่อนออกไป สุดท้ายการเลื่อนของการแข่งขันไม่ได้มีผลต่อเธอเท่าไหร่ หลังเดินหน้าทำผลงานในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ได้อย่างดุดัน โดยเอาชนะทั้งอวิชักแซมเบิร์กจากอิสราเอลไปได้ ต่อด้วยเทืองที่คิมทูเยนจากเวียดนามในรอบ 8 คนสุดท้าย และในรอบรองชนะเลิศก็ไล่ต้อนมิยูยามาดะจากญี่ปุ่นไปขาดลอย 34-12 ทำให้เทนนิสเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับอารีนาเซเรโซอิเกรเซียสจากสเปน ซึ่งแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน เพราะนอกจากชัยชนะของเทนนิสที่เกิดขึ้นอย่างหวุดหวิดด้วยสกอร์ 11-10 แล้ว ยังเป็นแมตช์ที่สนุกและลุ้นระทึกไปจนถึงวินาทีสุดท้ายชัยชนะเหนือคู่ปรับในอนาคตจากสเปนของพาณิภัคทำให้เธอลบล้างความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในโอลิมปิกเกมเมื่อ 4 ปีก่อน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในเอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย และยังทำให้เธอสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการเป็นนักกีฬาไทยคนเดียวที่คว้าเหรียญทองได้ในโตเกียวโอลิมปิก และยังเป็นเหรียญทองที่ 10 ในหน้าประวัติศาสตร์ของการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกของประเทศไทยด้วย ก่อนการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ในปี 2024 เทนนิสก็ออกมาประกาศว่านั่นจะเป็นรายการสุดท้ายของเธอ ซึ่งทำให้เอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวในเดือนกันยายนนี้ จะเป็นเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของเธอ แม้ว่าจะเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก และมีคนรอจะโค่นเธอจากบัลลังก์มากมายอยู่แล้ว แต่ในเอเชียนเกมครั้งนี้ เทนนิสต้องเจอกับอุปสรรคเพิ่มเติมในการป้องกันเหรียญทอง เป็นเรื่องที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิมเมื่อเธอออกมายอมรับว่ามีอาการบาดเจ็บในช่วงราว1 เดือนเศษก่อนการแข่งขัน
อุปสรรคในการฝึกซ้อมตอนนี้ก็เป็นอาการบาดเจ็บที่สะสมมาอย่างยาวนานค่ะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วหลังจากโอลิมปิกแล้วค่ะ พยายามจะรักษาแต่ก็ไม่มีเวลาที่จะแบบไปรักษา คือมันต้องมีการผ่าตัดด้วยค่ะ หนูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวค่อยหลังโอลิมปิกที่ปารีสแล้วกันค่ะ คิดว่าก็คงมีนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอาการบาดเจ็บมันควรจะได้พักค่ะ แต่หนูก็รู้ตัวเองคิดว่าแบบมันยังไหวอยู่ค่ะ ถ้าวันไหนตื่นมาแล้วแบบระบมเดินไม่ไหวเนี่ยก็มีการคุยกับโค้ชเพราะโค้ชก็รับรู้อาการบาดเจ็บที่เราต้องเจออยู่แล้วค่ะ ตอนนี้คิดว่าเป็นอยู่ค่ะ แต่หนูคิดว่า 1 เดือนที่เหลือมันยังมีเวลาค่ะ ก็คิดว่าทันค่ะ หนูคิดว่าตอนแข่งมันหายอยู่แล้วค่ะ คือตอนก่อนแข่งเนี่ยมันมีความรู้สึกเจ็บพอ เข้าไปในเกมอินกับเกมมันก็แบบมันก็หายมันก็เตะได้หนูคิดว่าไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็จะทำให้เต็มที่เหมือนทุกครั้งที่ทำมาอยู่แล้วค่ะ
แต่แม้สภาพร่างกายของเทนนิสยังมีเครื่องหมายคำถามถึงความพร้อมในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวในครั้งนี้ แต่หากเป็นเรื่องใจแล้วเทนนิสไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน โดยเธอเปิดเผยว่าแม้จะมีคู่แข่งที่น่ากลัวหลายชาติ ทั้งอิหร่าน เกาหลีใต้ ชาติต้นตำรับเทควันโด หรือแม้กระทั่งจีนเจ้าภาพ เทนนิสก็ไม่หวั่นแต่อย่างใด นอกจากนี้การมาแข่งเอเชียนเกมครั้งที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านี้เทนนิสคว้ามาได้ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง ก็ไม่ได้สร้างแรงกดดันให้เธอ โดยเธอยืนยันว่าสภาพจิตใจของเธอพร้อมอย่างมากในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง
สภาพจิตใจก็ถือว่ามีกำลังใจมากๆค่ะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น โตขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้นค่ะ รู้ว่าตัวเองต้องคิดอย่างไรค่ะ พยายามให้กำลังใจตัวเองในทุกๆด้าน เวลาที่รับมือไม่ไหวก็มีการปรึกษานักจิตแพทย์ นักจิตวิทยาทางการกีฬาค่ะ เข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
สำหรับกีฬาเทควันโดในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นี้ แข่งขันกันระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กันยายน โดยในวันแรกจะเปิดมาด้วยการแข่งขันประเภทพุมเซ่หรือท่ารำก่อน แล้วเป็นประเภทต่อสู้ แข่งขันไล่ลำดับไปตามน้ำหนักขึ้นไป ก่อนจะไปจบวันสุดท้ายที่รุ่นมากกว่า 67 กิโลกรัมหญิง และมากกว่า 80 กิโลกรัมชาย ขณะที่โปรแกรมรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง จะอยู่ในวันที่ 25 กันยายน ช่วงเช้าจะเป็นการแข่งขันรอบแรกและรอบที่ 2 ขณะที่ในช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศในวันเดียวกัน แฟนกีฬาสามารถรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ได้ทางช่องพันธมิตรเครือข่ายถ่ายทอดสดทั้ง 11 ช่อง และทางสตรีมมิ่งอย่าง AIS Play
ค่ะโค้งสุดท้ายสำหรับชีวิตนักกีฬาเทควันโดอย่างเทนนิสแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เชียร์หนูอย่างเต็มกำลังเลยนะคะ หนูก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าเหรียญทองมาฝากคนไทยค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะคะ